สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/1 เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ เป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ซึ่งวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยได้บูรณาการนะคะกับอีกหลาย ๆ วิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ค่ะวิชาศิลปะ 2 วิชาวิทยาการคำนวณ และสุดท้ายนะคะคือวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ เมื่อ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะนักเรียนเราได้เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของแรงไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะขึ้นเรื่องวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ นักเรียนถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ นักเรียนจะประกอบไปด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สายไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีแค่ 3 อย่างนี้เท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถประกอบกันเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้เลยนะคะ นักเรียนเนาะมี 1 ค่ะแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สายไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะเราลองมาดูว่าอุปกรณ์นะคะ แต่ละประเภทนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ อันที่1เลยคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยหมายถึงนะคะ แหล่งสำหรับให้พลังงานไฟฟ้า หรือเราจะเรียกว่าเป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าไปยังวงจรไฟฟ้านั่นเอง อย่างเช่นนะคะ แบตเตอรี่นะคะ หรือถ่านไฟฉายนะคะ หรือเซลล์ไฟฟ้าเหล่านี้นะคะจัดเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ นักเรียน ดูรูปภาพประกอบนะคะ ต่อไปลูกต่อไปนะคะ ส่วนประกอบที่2ของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย นั่นก็คือต้องมีตัวนำไฟฟ้านะคะ ตัวนำไฟฟ้าในที่นี้หมายถึงสายไฟนะคะ นักเรียนหมายถึงสายไฟ ซึ่งสายไฟเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการนำกระแสไฟฟ้านะคะ ให้ไหลผ่านไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ถ้าพูดง่ายๆนะคะ นักเรียนเนาะก็เป็นตัวเชื่อมนะคะ ระหว่างเมื่อกี้นะคะ ส่วนประกอบที่1เนาะคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งตัวนำไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสมบัติเป็นโลหะ เพราะว่านะคะ คุณสมบัติของสารที่มีความเป็นโลหะเนี่ยจะสามารถนำไฟฟ้าได้สูงนะคะ นักเรียนเนาะอย่างเช่นทองแดงเหล็กเห็นไหมคะไส้ดินสอนะคะ ก็สามารถนำไฟฟ้าได้ แต่ค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่เท่ากับพวกของโลหะต่างๆนะคะ คุณครูถามนักเรียนว่านักเรียนรู้ไหมว่า โลหะชนิดใดนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด โลหะชนิดใดนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด คุณครูจะบอกใบ้ให้ว่าไม่ใช่ทองแดง ลองคิดดูลองคิดดูอะไรนะคะลูก
ครับ
เงินครับเงินเงินครับเงิน
เหล็กครับ
เงิน
เหล็กครับ
ครับเงิน
หลายคนบอกว่าเงินหลายคนบอกว่าเหล็กนะคะถูกต้องเงินนะคะนักเรียนเนาะเป็นโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดแต่ทำไมเขาไม่เอาเงินมาทำเป็นสายไฟคะลูกเพราะอะไร
เงิน มันแพงครับมันแพง
มันแพงเกินไปถูกต้องนะคะดังนั้นเนี่ยสายไฟนะคะถ้าเราแกะดูภายในนะคะนักเรียนสายไฟก็จะเป็นโลหะทองแดงซึ่งมีราคาที่ถูกกว่าและสามารถใช้ในการนำไฟฟ้าได้เหมือนกันนะคะก็เลยใช้โลหะทองแดงแทนเงินเนาะแต่ถ้าข้อสอบถามนะคะนักเรียนเนาะนักเรียนก็ต้องตอบว่าเงินนะคะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะอุปกรณ์ที่3ที่ต้องมีในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะนั่นก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะนักเรียนหมายถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปแบบอื่นได้นะคะในวงจรไฟฟ้าง่ายๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะใช้หลอดไฟนะคะนักเรียนซึ่งหลอดไฟเนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแสงนะคะนักเรียนเนาะถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเราอาจจะใช้ออดไฟฟ้านะคะนักเรียนเนาะออดไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับกริ่ง แจ้งเตือนหมดเวลาเรียนของโรงเรียนเราอะค่ะนะคะแต่ว่ามันจะมีขนาดเล็กแล้วก็จะมีเสียงเบากว่านะคะนักเรียนซึ่งอันนั้นน่ะจะสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเสียงได้นะคะจำไว้เนาะว่ามีอุปกรณ์แค่3อย่างนี้นะคะนักเรียนมีอุปกรณ์แค่3อย่างนี้เราก็จะสามารถนะคะ ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้ ต่อไปนะคะนักเรียนเราลองมาดูว่าการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยต่อยังไงนะคะนักเรียน1ใช่ไหมคะอย่างที่เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเราจะต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะนักเรียนหรือเซลล์ไฟฟ้านั่นเองในรูปภาพคุณครูใช้เป็นแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายนะคะนักเรียนเนาะซึ่งแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายเนี่ยมันก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะคะมันก็จะต้องมีขั้วบวกกับขั้วลบซึ่งนักเรียนรู้เนาะนักเรียนเนาะว่า อย่างเช่น เวลาเราจะใส่ถ่านของเล่นนะคะนักเรียนมันจะมี2ด้านใช่ไหมลูกด้านที่มีสปริงกับด้านที่ไม่มีสปริงนะคะนักเรียนเนาะด้านที่มีสปริงเนี่ยเราต้องเอาด้านที่เป็นขั้วลบนะคะกดลงไปนะคะใส่ลงไปด้านนี้ถ้าเราต่อขั้วของถ่านไฟฉายเนี่ยนะคะหรือถ่านต่างๆผิดนะคะนักเรียนมันก็จะทำให้นะคะกระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าของนักเรียนก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะคะส่วนอันที่2คือสายไฟเห็นไหมคะสายไฟเนาะ และอันที่3ที่ต้องมีนะคะคือเครื่องใช้ไฟฟ้าในที่นี้คุณครูใช้เป็นหลอดไฟเห็นไหมคะนักเรียนเนาะเราก็ต่อสายไฟเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะคะเข้าไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะนักเรียนแต่ต้องต่อออกมาและก็กลับเข้ามาหาแหล่งกำเนิดไฟฟ้าด้วยนะคะนักเรียนโดยฟังให้ดีนะโดยกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบเสมอน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ ไฟฟ้าก็ไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบเสมอนะคะนักเรียนเนาะเห็นไหมคะว่า กับภาพลูกศรนะคะจะชี้ออกจากกระแสไฟฟ้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นะคะนักเรียนเนาะ กระแสไฟฟ้าก็เดินเดินไปเห็นไหมคะมันจะเป็นการไหลเวียนแบบทิศทางเดียวจะไม่สวนทางกันนะลูกนะถ้าสวนทางกันมันก็จะช็อตนะคะนักเรียนเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองค่ะอันนี้คือเป็นแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองเนาะโอเคง่ายมากเลยนะคะความจริงเนี่ยอยากให้เปิดเรียนแบบออนไซต์แล้วเนาะนักเรียนเราจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะที่โรงเรียนเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำย้อนหลังก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกสำหรับวันนี้งานของนักเรียนนะคะงานของนักเรียนก็นะคะทำในสมุดนะคะอันนี้ทำในสมุดง่ายมากเลยวันนี้นะคะนักเรียน เขียนแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะแล้วก็เขียนด้วยว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งคุณครูสอนไปแล้วว่าประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือ1ค่ะแหล่งกำเนิดไฟฟ้าคือถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่นั่นเอง2ค่ะต้องมีสายไฟ3ต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าในที่นี้เห็นไหมคะคุณครูวาดรูปหลอดไฟคุณครูก็เขียนว่าหลอดไฟฟ้าแค่นี้ทำได้ไหมคะวาดรูประบายสีให้สวยงามเพราะคุณครูนรินทร์นะคะจะให้คะแนนในส่วนของการวาดรูประบายสีของนักเรียนเนาะคุณครูก็จะให้คะแนนความถูกต้องนะคะนักเรียนเกี่ยวกับการทำงานการเขียนข้อมูลมาว่าวงจรไฟฟ้าของนักเรียนเนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนถูกต้องไหมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่างนี้ลงไปในกลุ่มไลน์ให้นะคะนักเรียนเนาะ นักเรียนสามารถ capture นะคะ capture ภาพนี้แล้วก็วาดลงในสมุดได้เลยนะคะวาดลงในสมุดได้เลยนะคะอันนี้คือ งานชิ้นที่1วิชาวิทยาศาสตร์นะคะงานชิ้นที่1วิชาวิทยาศาสตร์ต่อไปค่ะเป็นงานชิ้นที่2นะคะเกี่ยวกับวิชาสุขศึกษานะคะวิชาสุขศึกษาของคุณครูนพดลวันนี้นะคะฝากคำถามไว้1ข้อคือให้นักเรียนบอกวิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้มีการทำงานที่ปกติไหมคะน้องนักเรียนก็เรียนไปแล้วเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตนะคะนักเรียนเนาะ ที่เกี่ยวข้องกับเลือดในร่างกายของเรานะคะเกี่ยวข้องกับการทำงานของปอดและหัวใจนะคะนักเรียนก็บอกมา3ข้อนะคะว่านักเรียนจะทำยังไงให้ระบบไหลเวียนโลหิตของนักเรียนเนี่ยมีการทำงานที่ปกตินะคะนักเรียน3ข้อเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มวิชาสุขศึกษานะคะป .6/1 ของคุณครูนพดลเนาะนักเรียนวันนี้ง่ายๆค่ะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามจะถามบ้างคะ ใครมีคำถามจะถามบ้างมีไหมคะลูก ใครมาทีหลังไม่ทันมีไหมคะ มีไหมคะ
มีครับ
อ่ะ
มีครับ
ไหนลูกว่าไงครับ
ผมครับ
ครับถามได้เลยครับลูก
เรียนไปนานแล้วใช่ไหมครับเมื่อตั้งแต่กี่โมงอะ
เรียนตั้งแต่ประมาณ 8:30 กว่าแล้วค่ะ
ผมมา8:35ครับ
มา 8:35 ครูก็เริ่มสอนแล้วนี่คะลูก อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครที่ เรียนไม่ทันนะคะนักเรียนเนาะหรือใครที่เข้ามาทีหลังเนี่ยแล้วเรียนไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถไปดูคลิปการสอนย้อนหลังของคุณครูได้เลยนะคะค้นหาเว็บไซต์ YouTube นะคะพิมพ์ช่องห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูทิพย์นะคะนักเรียนสามารถดูคลิปการสอนย้อนหลังทั้งหมดได้เลยโอเคไหมโอเคไหมคะเข้าบ้าน โอเคนะ โอเคนะคะ สวัสดีคุณนพดลค่ะสวัสดีค่ะคุณนพดล คุณนพดลได้ยินไหมคะ
ครับสวัสดีครับครูทิพย์สวัสดีนักเรียนป .6/1 ทุกคนครับ
ค่ะครูนพดลจะมีอะไรอธิบายนักเรียนเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ทุกครั้งนักเรียนนะทำใบงานนะครับแล้วก็ส่งครูให้นอน ใน กลุ่มไลน์นะครับ
อันนี้คืองานของครูนพดลนะคะที่ครูกำลัง
ฝากนักเรียนทำงานส่งครูด้วยนะครับ
โอเคนะคะคุณครูนพดล นะคะฝากนักเรียนเรียบร้อยนะคะห้องหนึ่งไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการส่งงานขาดหนึ่งคนนะคะหลายวันที่ผ่านมาครูพลอยไพลินนะคะไม่ทราบว่าหนูไปอยู่ที่ไหนนะคะลูกเนาะเหลือคนเดียวที่ยังไม่ส่งงานแล้วก็ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะตอนนี้คนที่เข้ามาทีหลังนะคะคนที่เข้ามาทีหลังให้ดูว่าตัวเองเช็คชื่อหรือยัง นะคะดูว่าตัวเองเช็คชื่อหรือยังดูนะคะ ตอนนี้คนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะ ถ้าอยู่ในห้องนะคะ นักเรียนถ้าอยู่ในห้องนี้เนาะหลังจากที่นักเรียนออกซูมไป ให้นักเรียนคลิกเช็คชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่เช็คชื่อก็จะถือว่าขาดเรียนเนาะมีปัชยะนะคะปิยังกูล วายุพักพลธเนศนะคะวชิรา ภัทรวดี แล้วก็พลอยไพลินนะคะ นักเรียน1 2 3 4 5 6 7 คนนะคะ นักเรียนเหลืออีก7คนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อโอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำงานแล้วนะคะ นักเรียนเนาะถ้าใครไม่มีคำถามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม